ตรงนี้ก็เป็นอีก location หนึ่งนะครับที่สำหรับ ใครที่จะมาท่องเที่ยวประเทศสวีเดนครับที่จะต้อง พลาดไม่ได้นะครับต้องมา ชมจุดบริเวณแห่งนี้นะครับซึ่งก็สวยงามนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณ ริมน้ำแถวพระราชวังของประเทศสวีเดนนะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่ของพระมหากษัตริย์นะครับซึ่ง ตรงนี้เป็น สถาน ก่อสร้างเขาเป็นประติมากรรมที่สวยงามนะครับ ครับที่ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณ พระราชวังนะครับของพระมหากษัตริย์สวีเดนนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็นกก็เยอะมากนะครับ มาคอย รอ เอาอาหารจากคนเอามาให้นะครับบางทีเขาก็มานั่งกันบริเวณนี้นะครับก็ เอาอาหารมาให้นกนะครับซึ่งนกก็เยอะมากครับ น่าจะเป็นนกอะไรนกนางนวลหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นพระราชวังนะครับที่ทำงานของพระมหากษัตริย์นะครับ ด้านโน้นก็น่าจะ ก็เป็นพระราชวังเหมือนกันนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็ จะเป็นด้านโน้นก็จะเป็นสะพานข้ามไปหาพระราชวังนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเรือนะครับซึ่ง รอนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อจะไปเที่ยว ขี่ชมเมืองนะครับ ด้านบนก็จะมีบุฟเฟ่ให้รับประทานกันนะครับ แต่ราคาไม่รู้เท่าไหร่นะครับผมก็ยังไม่เคยขึ้นเลย <laughs> ซึ่งถ้าใครมาเที่ยวนะครับก็ พลาดไปนะครับบริเวณนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมืองเก่านะครับ ซึ่งเป็นเมืองเก่าของประเทศสวีเดนนะครับซึ่งจะ ตึกรามบ้านช่องเขาก็จะทำแบบสวยงามมากนะครับ ส่วน บริเวณนี้เขาก็เป็นที่ตกปลานะครับ ส่วนมากพวกนักตกปลาเขาก็จะมาตกปลากันบริเวณนี้นะครับ ซึ่ง ส่วนมากก็จะเป็นปลาแซลมอนนะครับเป็นปลา พันธุ์ พื้นเมืองของเขานะครับซึ่ง เขาก็จะให้ตกเป็นฤดูกาลนะครับ มองดูเมื่อน้ำก็เหมือนจะไม่ลึกนะครับเพราะว่ามองเห็นโขดหินนะครับ ด้านโน้นเป็นพระราชวังนะครับ ด้านโน้นก็เป็นพระราชวังเหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ น่าจะเป็น พระราชวังเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นักตกปลานะครับเขาก็
Står där och håller på så
น่าจะตกปลานะครับไม่รู้จะ
håller på och ser lite dåligt, ser silvergrått där och då. Och så här bara.
มีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ก่อนช่วงไม่มีโควิดนะครับ คนจะมาเที่ยวกันเยอะมากครับ เป็นด้านโน้นนะครับ เป็นพระราชวังนะครับ แล้วก็เป็นเมืองเก่าที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ คนก็จะมาเที่ยวกันเยอะมากนะฮะ แต่ช่วงนี้ก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับโควิด ทุกประเทศก็ รู้สึกว่าจะเริ่มกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ พาเที่ยวชม เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับ ถึงแม้จะมีแสงแดดแต่ก็เย็นนะครับ นี่ก็เป็น ด้านหน้าทางเข้านะครับของพระราชวังของประเทศสวีเดนนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น แม่น้ำนะครับ ซึ่ง ล้อมรอบพระราชวังอยู่ตรงนี้นะครับ ครับคงจะพอแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับ